เอ๊ะคนเก่ง มาวิ่งกันเถอะ วิ่ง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  แม่ หายแล้วเด็กน้อยหายแล้ว เร็ววิ่งตามพี่เก้มาเร็ว
เหมือนตุ๊กตา ไอ้นกเพนกวิน
พอเขาเซเขาจะล้มเขาจะหยุดเดิน
เก่งค่ะเก่ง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 มากค่ะตบมือให้หน่อย
อาจ้า
สวัสดีจ้ะ มามาอย่าให้เขาไปเด็ดต้นไม้ไม่เอาไม่แมลงเดี๋ยวคันลูกเดี๋ยวน้องคัน
มาว่าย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 
เดี๋ยว
ไม่จับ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 
ไม่จับไม่จับเดินไป บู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  ไปตรงนู้น บูบูไปนู่น
เทียนมานี่เร็ว ปะปะ
มาออกมาออกมา
ปะไปวิ่งกันเถอะ